อ่ะ เรื่องต่อไปเชิญน้องแหยมเล่าได้เลยครับ
เออหนูจะเล่าให้ฟัง เจ็ดสิบห้ายุคฟัง อยู่ในกระเป๋าอะ
รอแป๊บหนึ่งได้ไหมระหว่างพี่เล่าอ่ะ คุณมะนาวเขาถามว่าเกี่ยวกับเปรตอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เป็ดเหรอ
ไม่ใช่เป็ดเปรต เห็นถามว่าเปรตน่ากลัวอะไรยังไง แป๊บหนึ่งนะ โอ้เลยมาเยอะแล้ว น้องแหยม วอร์มวอร์มเครื่องก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวเล่าให้น่ากลัวนะเล่าแบบน่ากลัว ปูหานาน อ่ะ ผีเปรตน่ากลัวไหมครับอ๋อไม่ใช่คุณมะนาวนะเป็นคนอื่นนะเมื่อกี้ใกล้ๆกันผมอาจจะมันเลื่อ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 น น่ากลัวมากครับ น่ากลัวมากคุณลองคิดดูว่าต้นตาลสูงไหม รับเปรต บางครั้งที่ผมเจอเนี่ย สูงกว่าต้นตาลสองเท่าอ่ะ น่ากลัวมันเหมือนเจอ อะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่ แล้วก็อดอยาก มือใหญ่เท่าใบตาล ตัวผอมบางครั้งก็ท้องกิ้วปากจูอย่างเงี้ย ที่เคยเจอที่เสาชิงช้าก็ตัวสูงกว่าเสาชิงช้า อีกเท่าหนึ่งหรือมากกว่านั้น นะครับประมาณนั้นนะประมาณอีกอีกเท่าหรือครึ่งเท่าสูง แต่เปรตบางตนที่เจอเช่น ผมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเปรตนะเพราะว่าปากจูเป็นที่เคยเป็นผู้หญิง เคยเจอที่โรงแรมหนึ่ง สูงสักประมาณเกือบสองเมตรครึ่ง นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีการขยายตัวให้สูงขึ้นหรือย่อลงได้หรือตัวเท่านั้น ผีเปรตมีคงมีหลายชนิดนะครับผมเชิญน้องแย้มเล่าได้ครับ
ป้าเอ่ยเรื่องไอ้วัดได้เลยเพราะว่าวันนั้นที่ไปนอนที่วัดยางอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
คุณฟูโทเนีย รอจาก พี่เกสรร้องแหยมเล่าจบแล้วเดี๋ยว ฟังเรื่องผีเปรตนะครับ
อ่ะ ก็ วันนั้นอ่ะคือสั่งที่แม่ย่าอยู่
อืม
แม่ย่าหนูเขาชอบไปเลี้ยงทานวัดนี้ก็คือวัดยางอ่างทอง
อืม
คือวัดยางอ่างทองเนี่ยอยู่ อ่าชื่อ อำเภอไอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง แม่ย่าหนู แม่ย่าหนูอ่ะเขาชอบไป วัดเขาชอบไปทำบุญวัดนี้ แล้ววันนั้นวันที่สามสิบเอ็ด